ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้มาพบกับพีทคุงเหมือนเดิมนะครับ กับช่อง Rex Bubble ของเรา วันนี้เราอยู่กันในเกม City Skyline นะครับ ก็เป็นเกมสร้างเมืองอันนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมา บอกวิธีการเล่นคร่าวๆของพวกเกมสร้างเมืองอย่างนี้ว่ามันเล่นยังไงนะฮะ มันจะไม่เหมือนเกมสร้างสวนสนุกอะไรทั่วๆไปนะครับ ที่แบบว่าจะต้องสร้างทีละอันทีละอันอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ก็เลือกแมปสักอันหนึ่งนะ ก็เกมนี้มันก็เป็นเกมที่ยอดฮิตแล้วก็โด่งดังมากเลยครับสำหรับเกมสร้างเมือง หลังจากที่มีตัวเกม SimCity นะครับ ก็ เกมนี้ก็เข้ามาตีตลาดได้อย่างแตกกระจายเลยฮะ ซึ่งผมว่ามันก็ ดีทีเดียวสำหรับเกมนี้นะฮะ เอาละ ก็คลิปนี้เป็นแบบว่า beginner เลยนะฮะ ว่า เฮ้ยมันมีหินแต่เมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวไม่เป็นก็จะมาพูดตั้งแต่การเล่นเบื้องต้นเลยฮะ ตั้งแต่แรกเลยว่ามันเล่นยังไงแล้วก็มีจุดประสงค์เพื่ออะไรนะครับ ก็สำหรับเกมสร้างเมืองเนี่ยมันก็มีจุดประสงค์เพื่อที่ว่าเราจะสร้างเมืองให้มันสวยๆ พร้อมกับว่าแผนเมือง ผังเมืองของเรามันต้อง ดีด้วยนะฮะ อย่างเช่นมันต้องไม่มีรถติด มีรถไฟฟ้า มีรถไฟ หรือว่า มีโรงดับเพลิง โรงพยาบาลอะไรพวกนี้นะฮะ อยู่ใกล้ ที่อยู่อาศัยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ โอเค ทีนี้ สำหรับคนที่เพิ่งเคยเข้ามาเล่นใหม่เนี่ย มันก็ อาจจะยังงงๆนะฮะ ว่ามันเล่นยังไง ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องสร้างถนนก่อนถูกไหมฮะ ทีนี้การวางผังเมืองของเราเนี่ย มันจะมีอยู่ 3 เขตด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 เขตที่อยู่อาศัย แล้วก็ 2 คือเขตการค้า แล้วก็ 3 คือเขตอุตสาหกรรมนะครับ เราก็จะต้องแบ่งโซนให้มันว่าเขตอุตสาหกรรมมันจะอยู่ตรงไหน หรือว่าเขตที่อยู่อาศัยอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เขตอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็เหมือนชีวิตจริงอะฮะ ว่ามันจะสร้าง พวกมลภาวะ พวกมลพิษ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียหรือว่าอากาศที่มันไม่ดีนะครับ ส่วนเขตการค้าเนี่ยมันก็จะเอาไว้ค้าขายถูกไหมครับ แล้วก็ มันจะสร้างเสียงที่ดังนะฮะ แล้วก็รถติดด้วย เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูเลยแล้วกัน ซึ่งไอ้เจ้าเขตอุตสาหกรรมเนี่ย มันควรจะอยู่ห่างจากเขต ที่อยู่อาศัยนะครับ เพราะว่าคนเรามันไม่ต้องการที่จะอยู่ใกล้ๆมลพิษอยู่แล้วถูกไหมฮะ แล้วก็ที่อยู่อาศัยของเราก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะๆ อย่างเช่นพวก โรงพยาบาล สถานีตำรวจ โรงเรียน โรงดับเพลิงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอันไหนมันอยู่ใกล้ๆ ที่อำนวยความสะดวกพวกนี้ มันก็จะทำให้ราคาที่ดินของแถวนั้นเนี่ย มันสูงขึ้นแล้วก็น่าอยู่ขึ้นนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลย เราแบ่งโซนก่อนนะฮะ ทีนี้ดูการแบ่งโซนนะครับ โซนอุตสาหกรรมเนี่ยจะเป็นสีส้มนะฮะ แล้วก็โซนการค้าเนี่ยจะเป็นสีฟ้า แล้วก็โซนที่อยู่อาศัยจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า เมืองของเราเนี่ยมีความต้องการโซนไหนเป็นพิเศษในเวลานั้นๆ เราก็ดูจากแถบสีตรงนี้นะฮะ มันจะมี3แถบก็คือมีสีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีส้มนะครับ ก็ ดูนะฮะว่าแถบไหนมันสูง อย่างเช่นตอนนี้แถบสีเขียวมันสูง ก็แปลว่าตอนนี้เมืองของเราต้องการที่อยู่อาศัยนั่นเองนะครับ แล้วก็เขต มันจะมีแบบ2แบบนะครับ เป็นเขตความหนาแน่นต่ำ แล้วก็ เขตที่หนาแน่นนะฮะ ก็ถ้าเกิดหนาแน่นสูงเนี่ย มันก็จะเป็นตึกใหญ่ๆ แต่ว่าถ้าหนาแน่นต่ำเนี่ยมันจะเป็นบ้านเฉย เดี๋ยวผมลอง ทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวการค้า ก็เหมือนกันนะครับ การค้าจะมี เขตหนาแน่นต่ำ แล้วก็หนาแน่นสูงนะครับ แล้วก็ การอุตสาหกรรมเนี่ยจะมี2แบบนะครับ มีแบบเป็นโรงงานอุตสาหกรรมกับแบบเป็นออฟฟิศนะครับ เดี๋ยวเราลองสร้างออฟฟิศด้วย สร้างตรงนี้ดี ตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ ทีนี้ พอเราแบ่งโซนเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ เราต้องสร้างไฟฟ้าให้ชาวเมืองของเราใช้นะฮะ ทีนี้ไฟฟ้ามันก็จะมีหลายแบบนะครับ มี เป็นแบบถ่านหิน เป็นน้ำมัน เป็นเขื่อน แล้วก็มีพลังงานลม แสงอาทิตย์ แล้วก็มีนิวเคลียร์ด้วยนะครับ ซึ่งข้อเสียข้อดีมันก็แตกต่างกันไป ก็อันนี้เอาไปเลือกใช้กันได้เลยนะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็น ที่สูบน้ำ ก็คือน้ำประปา มันก็จะมี2แบบถูกไหมฮะ ไม่ใช่มี2แบบ มี2อย่างที่เราต้องสร้างก็คือ เป็นบ่อบำบัดน้ำเสีย แล้วก็ที่สูบน้ำ หลังจากนั้น เราสร้างเสร็จแล้วเราต้องอย่าลืมต่อท่อประปาเข้าไปในเมืองเราด้วยนะ อย่างนี้ ถ้าเกิดไม่ต่อท่อเข้ามา มันจะไม่มีน้ำใช้เหมือนกัน ซึ่งเขตที่มันมีน้ำใช้เนี่ย มันจะขึ้นเป็นขอบฟ้าๆตรงนี้นะฮะ อันนี้แปลว่ามีน้ำเข้าถึง เย้ ชาวเมืองของเรามีน้ำใช้แล้ว พอมันมีน้ำใช้ มีไฟฟ้าใช้เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะมาสร้างบ้านกันเองนะครับ เราไม่ต้องไปนั่งสร้างทีละหลัง แล้วก็ต้องต่อเสาไฟฟ้าเข้าไปในเมืองเราด้วย ป๊าบตรงนี้ ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค ต่อไป เราลืมสร้างอะไรหรือเปล่า เราลืมสร้างบ่อขยะ ที่สำคัญเราต้องสร้างบ่อขยะด้วยนะครับ ไม่งั้นชาวเมืองของเราจะไม่มีที่ทิ้งขยะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโรงเผาขยะนะครับ ซึ่งไอ้บ่อขยะเนี่ยมันก็สามารถจะเต็มได้ แล้วก็ต้องใส่โรงเผาไปให้มันด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปผมจะสร้างโรงพยาบาลเป็นคลินิกก่อนละกัน แล้วก็มีสุสาน มีโรงเผาศพ ต่อไปเป็นสถานีดับเพลิง แล้วก็สถานีตำรวจ เอาอันใหญ่ไปเลย ก็มันจะมีแบบอันใหญ่กับอันเล็กนะครับ ก็ถ้าเกิดอันเล็กเนี่ยมันก็จะครอบคลุมเขตเนี่ยน้อยกว่าอันใหญ่ แล้วก็มีโรงเรียนเราสร้างหรือยัง ยังนะ สร้างโรงเรียนด้วย ชาวเมืองเราจะได้มีความรู้ เสร็จแล้วสร้างสวนสาธารณะซะหน่อย Park with Tree ไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค แล้วก็ไปกันเลยให้มันมาสร้างเมือง เราก็รอเวลาอย่างเดียวนะฮะ มีน้ำใช้ มีไฟฟ้าใช้แล้ว แล้วตรงนี้ไม่ถึงหรอ โอ้ นิดเดียวเอง ปั๊บ มาแล้ว เดี๋ยวดูจากที่ผมแบ่งเขตไว้นะฮะ ตรงนี้ผมแบ่งเป็นตึกแออัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบว่า เป็นไม่แออัด แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนร้านค้าที่ไม่แออัด แล้วก็อันนี้เป็นโซนร้านค้าที่แออัดนะฮะ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าถ้าเกิดแออัดเนี่ยมันก็จะเป็นพวกอพาร์ตเมนต์ซะมากกว่า แล้วก็ตรงที่มันไม่แออัดเนี่ยมันก็จะเป็นบ้านคนนะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นร้านใหญ่ๆเลยเป็นห้างใหญ่ๆ แต่อันนี้เป็นห้างเล็กๆ เป็นตึกเล็กๆนะฮะ ตอนนี้มันยังไม่มีแถบอุตสาหกรรมขึ้นนะ มันก็เลยยังไม่มีโรงงาน เดี๋ยวเราต้องรอไปสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า ยังไงมันก็ต้องมีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่แล้ว คือเกมนี้เนี่ยมันลอกเลียนแบบมาจาก เกิดอะไรขึ้น อ๋อ เราลืมต่อสายไฟไปให้โรงปั๊มน้ำของเรา เราก็สร้าง ต่อไปซะ เอาเข้าไป โอเค เรียบร้อย รอดูความเจริญเติบโตของเมืองเราต่อไป เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ เมื่อกี้บอกว่าคือเกมนี้เนี่ย มันก็ ลอกเลียนแบบมาจากชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็คือเราจะต้องมีที่อยู่อาศัย แล้วก็เราต้องไปทำงาน ทำงานที่ไหนเราก็ทำงานที่โรงงานอุตสาหกรรมถูกไหมครับ ทีนี้ โรงงานอุตสาหกรรมจะเอาเงินที่ไหนมาให้เราก็มาจากการค้าขายนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็มาที่โซนค้าขายก็จะเป็นขายของให้ใคร ขายของให้กับเรานะครับ ก็วนไปอย่างนี้ฮะ เป็นวัฏจักร ทีนี้ อันนี้มันขึ้นอะไร not enough worker นะครับ ที่สำคัญเนี่ย ในตอนแรกที่เราสร้างเมืองเนี่ย เราอย่าเพิ่งสร้างพวกการค้าหนาแน่นหรือว่าโซนออฟฟิศนะครับ เพราะว่า ไอ้โซนพวกนี้มันจะต้องใช้ชาวเมืองที่มันเป็นพวกมีการศึกษาสูงนะครับ มันก็เลยจะไม่มี worker ให้เรานะ ต้องรอไปสักพักนึงก่อน โอเค สำหรับความพิเศษของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งคือ การที่เราสามารถกำหนดเขตได้นะครับ หรือว่าเป็นแบ่งตำบล เดี๋ยวเราจะลองมาทำตำบลดูนะ ผมเอาตรงนี้เป็น1ตำบล ก็ ตรงนี้เป็น1ตำบลนะครับ อ่านว่าอะไรวะ Daffodil Daffodil กับ Sunset ไม่เอาอ่ะ ผมอยากเปลี่ยนชื่อได้ไหมอ่ะ โอ้ ช่างแม่ม เดี๋ยว โทษทีครับ แล้วก็เราสามารถกำหนดนโยบายของแต่ละตำบลได้นะครับ ก็ดูตรงนี้นะฮะ High Tech Housing เราจะทำเป็น High Tech Housing แล้วก็เป็น Education Boost ก็จะเป็นเร่งการศึกษาชาวเมืองของเราให้มัน ฉลาดเร็วๆนะฮะ แต่ว่ามันจะเปลืองงบประมาณของเรา แต่ว่าตอนนี้เราเล่นแบบเงินไม่จำกัดช่างหัวมันนะ เราก็จัดเต็มจัดทุกนโยบาย โอเค ก็ เอ้ย ตอนนี้มีโรงงานอุตสาหกรรมมาแล้วนะครับ ดูแถบสีตรงนี้ครับ อย่างที่ผมบอกไป ตอนนี้เนี่ย แถบสีของเราเนี่ยมันต้องการบ้านนะฮะ ฉะนั้นเราก็ต้องต่อเติมที่เขตที่อยู่อาศัยให้กับมัน โดยที่การต่อเติมไปเรื่อยๆเนี่ย เราต้องคำนึงถึงผังเมืองของเราด้วยนะครับ ว่าต้องรถไม่ติดหรือว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับชาวเมืองของเรา โอเค ก็วิธีการเล่นเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ พูดเท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเล่นกันในคลิปหน้าถัดไปนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมช่อง Rex Bubble ของเรานะครับ ถ้าเกิดชอบก็ช่วยกันกด Subscribe สับตะไคร้กันด้วยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณครับ